น้องตกคืนจะไงหลังไหมไอ้เถอเนี่น oh. um, um, oh, ี่ oh. <c oughs> <c oughs> mm ่ออ๋อลงนี่หงเาอะรออ้าวอ้าเอ้ายุบขึ้นยุบึดบออันนี้กระทิมโอ้ยไปเอาไม้ลวกไม้ม้พอเนีน้อยพูดเดี๋ยวิข้เาขอเฮ้ยเขาเห็ดเหี้ยคคึ่งนึ่งอโอยนี่ับเน่าบอน่ะ หัวหน้มีอี๋ไอ้อลันถือไม่ดีจริสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์กสู้ๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่องซาโนย์คือเ่าเลิฟเนาะเมื่อนี้เขายังอยู่บ้านสวนอาลิตาสาวผมยาวอยู่เมื่อนี้เขาสิาพากันเลินทางไปหับแมตตี้กับอาลันเอ็มทีนะทุกคนเมนื่อแดงสิาพากันเฮ็ดสินลาดินนะทุกคน,นเมื่อวานนี้กะซื้อของอยู่ของกินไปให้แม่ทำสีแล้วแต่ว่าบ่ได้นอะบ้านพี่นาะ วันที่หกเป็นสีขาไปนอนอยู่พุ่นไปซอยเบียกเพลินตอนนี้ฮะยังอยู่บาทอาริตาอยู่ซนยอย่างมากเลยประมาณคิดคิดกับชองหมืองเลยเนาะพี่น้องตอนนี้ฮะอยู่บาทอาริตาสาวพ,พมยาสาวกแมทเมื่อกินสินดาดบอสวยมากไปดีอาริตาสาวพ,พมยาวลืมเฮย้ยจังลืมว่ากล่องตบได้จิงเจออยู่ตีต่วนขอยังวะขอ้ออะนรในเด้อขอยืมยิงใน,นเด้อ หนุ่มช่วยขึ้นรถค่ะดี่บอกดีที่ใช้รถโอ้ว้าประตูดุดไม้พี่น้องไปเธอขึ้นให้เธอขึ้นก่อนเธอขึ้นก่อนไะมาสิไปหาเมตตี้กับอารันอุ้ยมุดขึ้นมุดขึ้นในเสื้อนี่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 นนมุดบาเฮยมุดแรงน้อยนะ่ะอ๋อพี่ที่จะตัดกินหรอดีนะ สั้นๆออกอยู่ในเสือนะเอออาทีสบายดีอลิซาตตีสบายดีจ้าเปิดหอดได้เนาะโบเห็นหน่ะโดนแล้วไปเดี๋ยวพาไปหลอกไปเลตโก้โอ้ยอาทีไปไปอาธีไปไปไปเสียงคนนี้ไปไปไปดีแนะไปดีนะทีไปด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 ีโอ้ย เหลือเบาปิ่นเดี๋ยวนี้เนาะไปทุกคนไปหาเมตตีไปหาเพิดเนาะสบายดีนะกว่าสบายดีแล้วทุกคนเนืลอนอิ่มทีด้วอลันป้อก่งอะไรพูกแปงรถดแปงหลางเนาะแปงรถจากรไกเป็นรถไฟฟ้าแล้วพี่น้องป้อหายใจติดต่อได้ครับหายเดิมต้นขั้นหนึ่งถอยหายมาจากช่องหน่อยลุ่ให้หายแพิเศษเนาะพิเศษทุกอย่างหายแล้วเปล่ ป้าขายอีได้พี่น้องสนใจติดต่อมาไหนเด้อหรือว่าทักหาร้านเอ็มพีกันไรมั2 2> <ห>นมีสอง่นเขาปี๊ดแต่หล่นแน่เขาปอกไหมปอ,อกไหมอีกหร้อเปล่าหรือเปล่ามีทุกคนอ๋อตอนนี้กลังเจ็ดรดเทียมใส่แบตทรถมีอีกอันอีกยังว,ว่าเขยเห็นวหมเฮ้ยมิจฉี่หรอกเว้ยก่ออันนี้มันถึงก่อนนะก่อนเริ่มต้นทำยืดเหยีไดก่อนรถจักรจ่อมาอันนี้ รถคลิกห่วมัะรถคลิกเด็กรถสะพานเด็กสภาพแบบฟันนั่นโอ้สีแบบเด็กเศษเนาะแบบรถเขาพาไปซื้ออามือสองเขาให้เลยเด็กเศษนี่แหละเออแบบตีซิงคานะอืมขัดติซิงคายเดี๋ยวอาจารย์เอามาแปลรูปหรือว่าเห็ดใหม่เป็นรถไครขีบรถไปขีดไป้ากกันนะไครขีบรถไฟฟ้ากเหรอทุกอยางผู้ใดจารยบอกนี่ก็ขายวะเนี่ยอาจารย์ขายรถ กอหานใครหลุดจักมือสองเนี่นี่พี่เนอะมือเป <laughs> เป <laughs> เก่งไยเนาะสีวาสุดโจอดบ้าสีหนง่นไม่ดีเก่งเนาะจ้ะเนาะนี่อรสวรรค์นี่ใหา,า่ดาบ้าบ้บ <laughs> นี่คันนี้เลิศกว่าสีมือทีออ่นี่สีลมสีอ้คือเยี่ยมอ <laughs> ืมสี่โงสี่โง ใช้ไ <ort>. ม่ตีนี่เหรออ้วนี่ดาพี่น้องภัยสนใจกับทาค้าดันเด้อพรนเหตุดดไฟฝาอาคายเนาะดดดเรือมต้นขั้นละมื่นหาบอ่ะมื่นเจ็ดโอ้มื่นแปดซะสามสามเลยรวมนั่นรื่อมนี่เนาะประมาณมื่นเจ็ดมื่นแปดเนาะพี่น้องทุกคนมาถือคือแพงเนาะจ่คอมเมนต์มาได้เด้อโคตรถือปาทุกคนไปซื้อยังอีไปตลาดะ ผ้าสิพาก็ไปลงตลาดเนาะพี่น้องหมอไม่ลี้สบายดีนี่กว่าสบายดีสบายบ้านสวนจ้าซิผาดอกเจี๊ยบไปแซ๊กเลยเมื่อวานนี้เขาสิ้ไปเขากินสินดเดี๋ยวเขาซื้ไปตลาดไปซื้อยังอื่นไปซื้อยังแล้วไอซื้อแล้วเมื่อวานนี้เอาไปยังสันนิเมื่อคืนเนี่ยขอโค้ดผิดหวังเลยทุกคนถ้าไปเบิ่งคลิีมันตีเด้อเป็นสินดาตเนาะสิโต้หยดแล้วนะสาวจะตีขึ้นหม้อกินแล้วเพราะว่าเจวสินดาดกับอยู่กับอดิตาเนาะม้เมื่อวานนี้มาแล้ดไฟดับ เออพายุเขาเนี่แล้วก็สีตลาดโอ้ยเจียวยูเซโน่หิบอะไรเมื่อบัานี่ก็เรียกว่าเปลี่ยนมือไม่กินแบอนี้เนาะทุกคนสิลง็อกไปตลาดไปซื้อยังกุ้งกิ๋งบล็อกกุ้งหักเมนพากินเมื่อที่อันที่เจ็ดอันที่เจ็ดที่แป๊ะซะอันนี้มือเมื่อคืนนี่ค่ะมุงซื้อไปแล้วนี่จะบอให้ไปยังมืองตลาดไปซื้อแบบนี้อ่าสุพานอาทีไปซื้อโอ้พาทีไปซื้อเกือบกับสูตรเกือบซื้อสบาซื้อไม่ต่างว่าซื้อซื้อเกือบให้คู่หนึ่ง ว่าซีนแล้วก็พักเอียงเข้าเตรียมใส่แต่มหมู่บ้านนั่นพี่นี่เนาะแม่ตี้พัดเตรียมใ<อ> <ไป S 2> บแล้วนี่แต่ว่าหากินตอนแด้นี่เขาจะเอาปิปาดเวลาตลาดแรงเช่นเนาะเขาคอยด,ยดย้วมันสิ <c oy S 2> ดผีเขาจาะมันมีอันนั้นเัามีหางป่าบ้างเขายังมาแต่ว่าอนนี้ผมฟูมีรถมาแล้วก็ขี่จ้างรถมาจ้างจะได้เป็นคำเขาคิดว่าอดิษสิมาดีเมื่อว่านี่ เพ้นเนตัดสินใจเลือกขี่โดยสารมาตั้งแต่เว้นกระจบน้อยเนาะบักยกเขาไมยากูนผูู้เสือขขาวคนเด้อป้าอันนี้กระดาษแดงเนาะพี่นนอะโอ้ยชิวยาชิบซื้อหาสุดแเด้เขาปิดตาไปไลเด้เนาอไม่ไหวเด้อดหาหมุกหกหมุกอยู่เลยนี่ดอป่าเียมีเครื่องงามมากท้สิไปสื่อเกืบกับสุดหาทีเนาะไมตตาใส่ผวกเขามาสื่อเดี๋ยวจะเลือกถือใจเพิ่นไหม ตลาดเขาเจาะไก่สปีดแล้วพี่น้องเพราะว่าตอนนี้มันก็หาหกมุ่งอย่างเลยแต่ว่าย you know? ังแหลดอยู <el> <c oughs> on on ่เนาะอากาศมันหอมมันก็เลยนานคำนี่อย่าฟ้าปิดอย่าฟ้าปิดถามเขามากชุดแบบไหนคะได้มีตุ๊กตาโลโลเลยเฮ้ยเออเนาะสีแดงนั่นอ่ะนี่เออตัวนี้เท่ดีเทโคกจเทเนาะเออ ช่เลยเดี้ยห่อเ,เลือกสุดให้อาทีกอนเนาะพี่นน,นองเอ้ไเด้เกใหม่เฮ้ยเด้เกิบใหม่ปะเฮ้ยเนนลดี๋ยชว์ชบ,บังชวบง์บังาอาทีเด้เกใหม่หไม่ตาผู้ชื่อเกิบไฮร้านเพิ่นแล้วก็ลยเพิ่มเพิ่นแล้วก็ลสุดจ้าสุดสุดสามสุด่ปเบิ 3, ่งเพิ่พนอาบน่าวให้เพิ่นลองใส่ปะหนู่มอิตาไป เ่อนหนูเองค่ะเพื่อนมาตักเซ่ค่ะตักเซ่ขอบใจเด้อไปที่ย่างดุป๊ะไปทุกคนตอนนี้เ้างก็ะไลสุดไล่เกิบไล่แพมเพิร์ดเลย่อให้เทหัวลูกป๊กปลูกจห้องร้านมีเลนะะมีเลูนะริตาเคยใส่ไ่มนี่เคยใส่เลยอ้าวัดผิวด้ยเฮ้ย๊ะ อันนี้เขาไปใส่ของกินบ่ได้แม่นก็ได้ได้ทุกอย่างเห็นหรอได้ทุกอย่างไฟส์ะแพงแหงอดีตาก่อนแพงแหงแพงแหงเนีแพงเนี้ยแห้งแนี้ยุปกระสานซุปจนี่ฮะเฮ้ยจมยังนงฮะเอาบอกเจอปอกยังบงลอยยังค่ะลอยยังค่ะลอยยังค่ะนี่สุดแรกนาองแฮแม่เพิ่นเบิกนี่สุดแรกผ่านบอผ่านบอโอเคเลยสุดนี่น่ารัก อาริตาเลยเป็นคนเหลือสูตทีสองค่ะแบบตั่น้อยจนไปบอกบอกตัวนี้นะหักเนาะแห้งแบบเนื้อ็นตาอริตเห็ดเดือบับจสังใ่เห็ดอย่งกัมันบอกอุเห็ดหน้าสตทอุ๊ยสุตตัวนี้ตัว่จะอยากไลเห็นบอุ้ยสตทลิตตัวนี้เท่เลยนี่ปลาอีปลาน้อหลี บ่น้อยเปลี่ยนเด้อซะคั่นว่าน้อยก็อยากน้อยอยู่ได้ก็ได้อยู่กับ2-3เดือน2ปี1-2ปีใส่ชุดนี้เลยตัดผมแท้ๆแล้ใส่ชุดนี้เลยเกือบใหม่อลิซอลิซใส่เลยได้เกือบใหม่เพิ่นสัญญาณเลยไดอยากให้อุ้มไดเออกระปงโดดโอ้สิแปงโดดคืออหยังเพิ่นลูกเนาะอแปงโดดคือลมันเียดเปนเด้อ อ้าวผอ้บุญหมคะนาจะสั้งค่ะนาจะสั้างทีหน้าบูดอยู่ขิวสนอยู่อะกุศลแมเห็ดขิวสนมันแดดมากนะมัแดดมันเหลืองตาจินอนิบคือเออเมนตีอันเดียวกันหนุตอนอยากหายค่ะจะซีอี้เนเ่เหตดดาอยากหายบุะตอถือเห้ยซีเลยนอืจะเป็นสำเนาถูกต้องคือการละลิี้ เมื่อเลยบอกนี่ตัดผมก่อนโอเคแล้วก็ออกไปได้ไหมโอ้คิมห่งเงีเดี๋ยวให่อาะไนตัดผมให้อ่ถีกันแล้วพีเราไปจ้าซุ่มเซลเมลพงซุ้มแซลแมลพมแซลแมลพงกาลาวันของพวกเราทุกคนล่าสุดได้นังดังจ้ะเมาหลอดเหรอเมาหลอดโมเมนมันเต็มโนพี่น้องเด้นังเอ้าวคือมีแมงเมาเฮ้ยน้องน้อยเมาหลอดจ้ะได้นังดังจ้ามาหับอ่ามาหับซื้อยังเกาะ หนุ่มนิ่มาหักหาหนุ่มนิ่มเนาะทุกคนหมูอลิสอยู่ขางบานอดิตาเดี๋ยวขางบานสวนไาเดสโกเดสโกเดสโก้ใหนางดังค่ะไปกระเลื่อกระยังเนาะเงี้ยไปทุกคนเดี๋ยว่อเสีเดินเท่าไปบ้านสวนวันนี้เมื่อนหนุ่มน้องเนมบอมโอ้ยหนุ่มนิ่มเนาะเนม ง <laughs> าหนุน่มนิ่มตาทางไปเงานอดิตตาทางไปบ้านสวนเนี่ยนะพี่น้องก็บอด้ไกด์กันแต่ว่าน้องน้อยยังไม่ทันได้เคยขอาบ้านเพื่อนเธอจะเสือจะเลยนเดินมาเวหาเพิ่นมากับปปริบอะไรอย่างนี้ไทุกคนไปเจอกัน่บ้านสวนจ้าตัดผ้ามาตอนเข้ามาบ้านอดิตตาเนาะทุกคนเข้าไปสิมาเกี่ยมถอยเกี่ยมบวงเดี๋ยวก็จัดผักจัดอยังเนาะทุกคนไปมาซอยกันเลย มาคืนอีกผู้เดียวเฮลาก็บปได้กินแล้วมาจัดจานโอเคมาตีสีซอยน้ำไม่กันนะแม่ว่าน้ำส้มกินยังโบเห็นเลยน้ำส้มภาคเฮใหม่ก็ได้เฮ้ยแม่ก็แม่ได้กินบอกอะอวเปแาเดี๋ยวอสกินสินะต็วาริแต่มายามแม่กับอาทีโดนโดนแต่มาเชือกแล้วกกินสินา บ่ได้นอนแต่ว่าถวยบอ,บ,บอกไปกาบบ่็อกแมนบวงนัตัวสวย,สวยหรอบวงซ้องไปใส่ด้ววันที่อันนั้นวันที่หกมาคอนซีมัจะเขินมากนะพี่น่อยชอบว่ะ ีนเยไม่พอตามมาค่ะเยอาจังเลย้องมาผิดยัไปเลยพักเมตติพันตัดแต่พันอันดังบกว่านี่นะพี่เนาะทีว่าสิพากันกินแต่หมว่านี่พ่ออยู่จัวะพี่พ่อยพออยู่เนาะเดี๋ยวเอาพักโซ่จากที่จะเห็นเฉ่งสตดง เขาที่ก็ปันนี้ได้ลยก็บอกบอกหอนมันยังเนาะได้อยู่เชียวเของนี้น้องอุ้ยอันนี้เป็นเส้ตัวสีมันกระเจาโสดทำไมไม่เห็นหาเดี๋ยวกังถามเขาป้าพี่น้องห้าจารย์เอาพักไปก่อนน้องน่าหนุนทั่วเธถือจานจะถือโทรศัพท์เองโอเคค่ะ ทุกคนมึงนึงหนีพักตัวเอาไปยังบ่ยโมหลังเนาะคิดว่าเมตตีหลังเดี๋ยวกูใครเต้โวยก่อนเนาะนี่เต้ก็ฮุบเขาคิดว่าจะได้เขาก็เลือกถือออกไปกับขนมถ้วยนี่ทุกคนตอนนี้เรากำลังจัดเสียงจัดยังเนาะแต่ว่าเมตตีมันซอยเกี่ยมไปแต่ว่านี่เดียวเว้ยแต่ว่าโมิตรี่มีแต่ว่าเขามาใส่จานแล้วก็ซะหน่อยเห็ดน้ำสุกเองจ้ะนี่ทุกคนน้ำซุปสันน่ากินมาเนาะเลิศ มุ้มียังร้ายนอถูกกระเทียมแล้วก็ไท้ไห้ข้นอน้ำป้าแล้วก็พวพักบัวเนาะข้างนี้งกระดิ่งผักจ้าผักก็จะมีกระหล่ำพักกาดผกาเนาะตัวนี้ผักผักบัวผักบ่งผักบ่งแล้วก็ผักอันผักคมแล้วก็พักกาดดอกโอเคแล้วก็ะซิมีเฮ็ดเค้มน้ำจ้ะ เฮ้ยฮอซิมากินสินดาดใไซบาซิโลโุ่นอ่ะปิดไปบาซิโลุ่นพรุ่งนี้ค่อยลดเนาะพรุ่งนี้ประว่าการค่ะป้าอยู่หุ่มเนาะเนาะเจ้าป้าเม่ตีนี่รางไฟออดิษแสดแดงมาเลยผัวได้แล้วเดาพอว่ออามือนี้เดี๋ยวสิถามดิเมตติอันนั้นกินซินดาเนื่องในโอกาสอดิษมายามเม่เนาะอดิษมาดิษฐามเม่ เขาต้องแบบมีแบบอ่าอย่างว่าโดนๆต่าโฮมกรรเออโดนๆเือแล้วกันนิ์กับมะยามไมถาว์เนี่ยเมถาว่าสัมบายแล้วก็พาอาทีมะยามกันเลียกว่าพากันจัดเห็ดสินดาสกินเนาะสั่งสั่นเล็กน้อยจ้าป้าทุกคนจะน้อยเฮาอผ่าตอนกินน้อยหนึ่งฮาจังสิปิดคลิปก็กินมิตีเด้อโอเคถาปเบิ้งคลิปมิตีต่อจ้ะ ีทุกคนตอนนี้เ้าก็รลเหลียวจ้าตอนนี้เ้าสซีเฮดไถ่พอเห่าก่อนเนาะนี่ไปเป็นหยางรวมมิดแล้วปลเห็ดแบบข้าปุ้นนะวะไปใส่เฟิร์เลยปะแมนเห็ดแบบเฟิร์แบบหยางใส่เฟิร์ร้อนอ้าวจะเอาอะารเสิร์ฟใส่อยู่บ่ล่ะเส้น์ฟมันทันซุกเอ้ากินอะไร้สั่นฉันเอยเดี๋ยวขอขีมให้นี่โอ้ยถอยซ่าพันมาเท่าเออจ่ายเอาสามซิบก็ได้ เอาเอเอาเพิ่มเซลลอนสามสิบพันะเรียเสเอาล่อนใช่เอาออยมีมีมบอเอาล่อนลเอาเซลลอนมีอยู่โอเคโอเคใส่เซลล่อนเหรอันนี้กระปุ่นที่อนี่หมอโวาล่อนแบบอันนั้นดีต้องกินกับหมอันนั้นดีปลาคอจกั้งมันว่าเปนกระปุ่นเหมือนมันมนมันมันมันมนมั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 นมไดมันมัมัไม้นม้นมันมดนมันมัมนม ยาละถึงหอนเฮ้ยลูกแกทางล่างเฮ้ยวังคุณแม่หยิบจิ้มใส่ไหนค่ะตะล่านึงพี่เจ้าตะกินระวังขวามหมอะทางล่างถ้วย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 จื๊บเจียวไปตัวนี้เด้งเด้งเด้งแจวเพื่อนั่งขึ้นอีกได้ปะโอเคโอเคเด้อผมเป็นพี่น้อง ข้างนี้ผูเห็นสอนได้ไหมลูกซองนี่แม่ลูกซองนี่ลูกผู้เนสอเนาะหินหน่อยุอ่าจ้าหืมืมหอมน่งกอ่าถั่วกินในถั่วเห็ดกระหริงละริดเอาลูกไหมเาเจีตัวดีบอกต้ดีที่ไปลาเลยไปเอาไปเลยุกเลยหัวตั้งเสีน อออป้าอีป้าเอาล้านก็ไดินไปเฝากินยช่ไหทุกคนเหยียดโทรศัพท์แม่กนเจ้เจาเถากันีมาทีไมเจ้าเถารีกท่อทีอ่าอาทีไปขอกินนำอะไรไหมขอกินนำน้ำมินเดอรน้องตกคืนจะไงหลังไหมเนี่่ ออกลงนี่ห้นห่เอาเอ้าเอ้ายูกขึ้นยูบขึ้บ้าอันนี้ก็ทีมโอไปเอาไม้ลวกไม้มพ่อนาน้อยพูดเี่าทีม้าขอโทษอโทษเฮ้ขเห็ดเหี้ยครึ่งนึ่งอ๋อโอ้ยนัเน่าบ่อาะเน่าบมีไอาลันซื้อไม่ได้ด เดิน <Private S 1> ไมลหอดน่นเดินเดินเดินยองนนี่กน่่าเอาทีด้ค่ะสามสาหน่วยอยู่ในฝาเดี๋ยวพี่น้องข้าสีข้องด้วยงาน่วงนาเด้นแม่อให้บ้าคลิปนี้ข้าก็เสียไว้จะมีด้อพี่น้องจะได้กระฟ้าพี่น้องก็ไดยตุแกตก็ติดตั้งทัคัญพานทุกโฆษณาเด้เด้อเ่อใครส่ินะสวัสดีบ๊ายบาย